ดิวอริสราจ่ายหนักกว่าเซ็นทรัล เปิดเงินเดือนพี่ยุ ยุวันดาพี่เลี้ยงคนใหม่น้องไซลาส เผยเงินเดือนพี่ยุพี่เลี้ยงน้องไซลาสลูกชายของคุณแม่ดิวอริสรามีดีกรีเคยเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องมีก้ามีย่า หลังแฟนคลับแห่ถามหาคุ้นหน้าคุ้นตาจนเกิดเป็นกระแสดังบนโลกโซเชียลเรียกว่ายังคงตามติดอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่รู้ตัวจริงของพี่เลี้ยงน้องไซลาสลูกชายวัย4 เดือนสุดน่ารักของแม่ดิวอริสรากับคุณพ่อนักธุรกิจเซบาสเตียน ลี ว่าแท้จริงแล้วคือพี่ยุอดีตพี่เลี้ยงเด็กน้องมีก้ามีย่าของมากกี้ราศีป๊อกพัสสันกรส่วนสาเหตุที่พี่ยุไม่ได้รับหน้าที่ดูแลน้องมีก้ามีย่าแล้วคุณป๊อกได้เปิดเผยว่าเป็นเรื่องส่วนตัวจากทั้งสองฝั่ง คุยกันแล้วก็แยกจากกันด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรกัน นอกจากนี้ป๊อกยังเป็นคนแนะนำให้พี่ยุดูแลลูกของเพื่อนต่อ เพราะเป็นคนถนัดเลี้ยงเด็กเล็กและเด็กแรกเกิดสำหรับรายละเอียดเงินเดือนของพี่ยุในระหว่างที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องมีก้ามีย่ามากกี้ราศีป๊อก พัสสันกร เคยออกมาทำคลิปเกี่ยวกับค่าจ้างของพี่ยุว่าอัตราค่าจ้างของพี่เลี้ยงเด็กขึ้นอยู่กับความสามารถและประสบการณ์ ถ้าหากพี่เลี้ยงเด็กทำหน้าที่แค่ช่วยเหลืองานหลักของคุณแม่ก็จะได้เงินเดือนประมาณ 20,000 ปลายๆไปจนถึง 30,000 หรืออาจสูงกว่านั้นแล้วแต่ความเหมาะสมมีจ่ายโอทีบ้านถ้าเป็นวันหยุดและวันนักขัตฤกษ์ อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เป็นเพียงข้อมูลเงินเดือนของพี่ยุในช่วงเวลาที่เคยทำหน้าที่พี่เลี้ยงเด็กให้กับน้องมีก้ามีย่า ที่มีรายได้ตั้งแต่ 20,000 ไปจนถึง 30,000 ขึ้นไป โดยพิจารณาตามความสามารถและประสบการณ์ของพี่เลี้ยงแต่ละคนครับ ทั้งนี้เรทเงินเดือนของพี่ยุในปัจจุบันซึ่งทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับน้องไซลาสก็อาจมีการปรับเปลี่ยนตามลักษณะของเด็กในแต่ละบ้านนั่นเอง TikTok LBB LBB คนใกล้ชิดคุณแม่คนสวยดิวอริสราโพสต์คลิปน่าเอ็นดูน้องไซลาส ในวัย4 เดือนแล้ว ขณะพี่เลี้ยงกำลังอุ้มน้องพร้อมข้อความว่าหลานหล่อบอกต่อฮะ สิ่งที่ทำให้แฟนคลับหลุดโฟกัสเมื่อเห็นพี่เลี้ยงน้องไซลาสที่หลายคนบอกว่าน่าคุ้นมากทั้งยังแห่ถามกันรัวๆที่หน้าพี่เลี้ยงใช่พี่ยุไหมคะ พี่เลี้ยงเหมือนพี่เลี้ยงน้องมีก้ามีย่าเลยพี่ยุใช่ไหมคะพี่เลี้ยงคนเดียวกันกับเลี้ยงมีก้ามีย่าไหมคะพี่ยุเป็นพี่เลี้ยงลูกดาราเยอะเลยค่ะ